I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes me and I do. You made this mess and left me with the pieces.
สวัสดีค่ะ แฟนๆเล่าโมเมนต์เจอลิซ่า Blackpink ข้างถนนค่ะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ทำไมใครๆก็รักเธอค่ะเดินตามความฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จสำหรับศิลปินไอดอลสาวคนเก่งลิซ่า Blackpink ค่ะ ตอนนี้ชื่อเสียงของลิซ่าดังไกลไปถึงระดับโลกค่ะ การันตีด้วยผลงานอันมากมายของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเพลง พรีเซนเตอร์ต่างๆ หยิบจับอะไรปังเป็นพลุแตกค่ะถึงแม้ว่าจะดังเป็นซุปตาระดับโลกแค่ไหนค่ะ เธอก็ยังคงความน่ารักเป็นกันเอง วางตัวดีเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด ไม่แปลกใจค่ะที่ใครๆก็หลงรักลิซ่าค่ะ พร้อมสนับสนุนลิซ่าตลอดค่ะล่าสุดค่ะก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารัก มีแฟนๆได้เจอลิซ่าบนถนนแห่งหนึ่งในเกาหลี ลิซ่าค่ะตัวจริงสวยมาก และเธอก็ใจดีไม่รังเกียจน้องหมา โอบอุ้มด้วยรอยยิ้มและความรักความน่าเอ็นดูค่ะ